จะดีกว่าไหม ง่ายจบครบในช่องเดียว สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กลับมาพบกับการช่องดีกว่ากินดินนะคะ รักทุกวัยใส่ใจทุกครอบครัวกันค่ะ มาค่ะ มากับเมนูง่ายๆ อร่อยทันท้องหิวกันอีกแล้วค่ะ นี่เลยค่ะ วันนี้นะคะ การจะชวนเพื่อนๆมาทำหมูสับผัดพริกแห้งใส่ใบโหระพาค่ะ โอ้โหอร่อยเด็ดนะคะ วัตถุดิบง่ายมากๆเลย มีหมูสับค่ะ สามถึงสี่ ขีดนะคะ ใบโหระพานะคะการนี่มีเยอะกันก็ใส่เยอะ เออ นี่เลยค่ะ เตรียมไว้นะคะ เด็ดเตรียมไว้ ส่วนในเครื่องที่โขลกค่ะ ก็จะมีกระเทียมไทยค่ะ หนึ่งช้อนนะคะ พริกแห้งประมาณ สี่ห้า เม็ด อ่า แซ่บตามความชอบนะคะ นี่เลยในส่วนของพริกแห้งค่ะ นี่เลย ไปค่ะ ลงมือผัดกันค่ะ นี่ค่ะ ยังไปไม่ได้ เราก็จะมาทำในส่วนของน้ำปรุงกันก่อนค่ะ กันจะใส่น้ำปลานะคะ ประมาณสองช้อน น้ำปลาระมัดระวังด้วยนะ ของการใช้ยี่ห้อเมกาเชฟอ่ะ มันจะไม่ค่อยเค็ม มันจะมีความหอมๆ น้ำตาลทรายค่ะ ประมาณหนึ่งช้อนชานะคะ ตัดเค็ม ใส่เพื่อตัดเค็ม เพิ่มสีสันให้กับหมูนะคะ การก็จะใส่ซีอิ๊วดำค่ะ นี่เหยาะลงไปในน้ำปรุงน้ำซอสแบบนี้เลยนะคะ นิดหน่อยพอค่ะ น้ำเปล่าค่ะลงไปนะ สักประมาณสามช้อน คนทุกอย่างให้ละลายเท่านี้ค่ะ น้ำซอสนะคะ ง่ายๆ เอาโอเคค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ไปค่ะ ลงมือผัดอร่อยๆกินกันค่ะ ค่ะ ใส่น้ำมันนะคะ สำหรับผัดใส่พอประมาณนะ ไม่ต้องใส่เยอะค่ะ เสร็จแล้วก็เอาเครื่องที่โขลกไว้อะค่ะ ใส่ลงไปผัด ผัดเครื่องให้หอมเลยค่ะ พริกแห้งนะคะ วิธีการเก็บพริกแห้งของการ เออ การทำคลิปเต็มให้แล้วนะ โอ้โห มันเป็นอะไรที่แบบว่ามันดีมากๆเลยนะคะ วิธีการเก็บพริกแห้งค่ะ ให้อยู่ได้นานๆเนาะ พอเจอจังหวะ อ้ายมาแล้วกลิ่น อ่า จังหวะพริกถูกๆเนี่ยค่ะ ซื้อเก็บไว้ได้เลย บอกเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ผัดพริกกระเทียมอะค่ะ ให้เหลืองหอมเลยค่ะ แล้วก็เอาหมูใส่ลงไป ผัดค่ะ บอกเลยค่ะ ข้างบ้านระวังกันด้วย <laughs> ผัดไฟแรงๆนะ การจะใช้ไฟกลางค่อนข้างแรง ระยะแรก เอาหมูลงไปแบบนี้ปุ๊บ การก็จะเอาน้ำซอสที่ผสมอะค่ะ ใส่ลงไป ผัดเลยค่ะ นี่ เหมือนไหม เหมือน เหมือนตามร้านตามสั่งไหม อืม ขโมงชงเฉงเชีย โอ้โห น่ากินมาก สีสันได้เลยอะ ผัดไปเลยค่ะ จะเอาแห้งขนาดไหนก็คั่วไปเลยค่ะ ผัดให้หมูสุกก่อนนะคะ แล้วค่อยชิมรสชาติ โอเคเลยค่ะ รสชาติของการนะคะ มันมีความเค็ม การจะตัดน้ำตาลทรายอีกสักนิดนึงค่ะ นิดเดียวนะคะ ประมาณแค่ครึ่งช้อนชา โอ้โห สายแซ่บค่ะ ต้องโดนค่ะ นี่นะคะ เมื่อเราชิมรสชาติเสร็จสรรพเรียบร้อย โอเคแล้วมัน เหมาะกับเราแล้ว มันได้ที่กับเราแล้ว แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง มันเริ่มแห้งแบบนี้ค่ะ สุกได้ที่แล้วค่ะ เร่งไฟแรงสุดเลยนะคะ แล้วก็ใส่ใบโหระพาค่ะลงไป ผัดต่อค่ะ ผัดให้ใบโหระพาสุกนะคะ ไฟแรงเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ ตอนท้ายแล้วค่ะ โอเคค่ะ ประมาณนี้ค่ะ เสร็จสรรพเรียบร้อย จัดจานเสิร์ฟค่ะ พร้อมเสิร์ฟจ้า หมูสับผัดพริกแห้งใส่ใบโหระพาค่ะ คนในบ้านกันตายไปแล้ว <laughs> จามกันบ้านพังแล้วค่ะ อือหือ เข้มข้นหอมแซ่บถึงใจแน่นอนค่ะ ไข่ต้มยางมะตูมมานะ ไข่เจียว ไข่ดาวกรอบๆ น้ำปลาพริกจัดมาเลยค่ะ ข้าวสวยร้อนๆนะคะ อร่อยแซ่บถึงใจแน่นอนค่ะ